เวลาที่เรายืนอยู่บนพื้นโลกมองไปรอบตัวเรามักเห็นโลกที่เต็มไปด้วยเส้นแบ่งมีพรมแดนมีธงชาติมีความแตกต่างด้านภาษาศาสนาวัฒนธรรมและการเมืองทุกสิ่งเหล่านี้ถูกสอนให้เรายึดถือว่าเป็นความจริงและเราก็มักใช้มันเป็นเหตุผลในการกำหนดว่าใครคือพวกเราและใครคือคนอื่น แต่สิ่งที่ดูเป็นจริงเหล่านี้อาจเป็นเพียงภาพลวงตาเพราะเมื่อใครสักคนก้าวพ้นบรรยากาศของโลกขึ้นไปมองดาวเคราะห์ดวงนี้จากอวกาศภาพที่ปรากฏจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปไม่มีเส้นแบ่งไม่มีรั้วไม่มีความแตกต่างที่ชัดเจนให้เห็นสิ่งที่ปรากฏมีเพียงดาวเคราะห์สีน้ำเงินกลมโตที่เปล่งประกายลอยอยู่ท่ามกลางความมืดมิดอันไร้ขอบเขต รอนการานักบินอวกาศที่ใช้เวลา 178 วันบนสถานีอวกาศนานาชาติคือหนึ่งในไม่กี่คนที่ได้เห็นภาพนี้ด้วยตาของตัวเองเขาเล่าว่าประสบการณ์นั้นได้เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลเพราะทำให้เข้าใจว่าสิ่งที่เรายึดถือกันบนโลกไม่ว่าจะเป็นการเมืองเศรษฐกิจหรือเส้นแบ่งเขตแดนแท้จริงแล้วไม่มีตัวตนเลยเมื่อมองจากอวกาศ เขาเรียกสิ่งนี้ว่าการตื่นรู้และอยากถ่ายทอดให้มนุษย์ทุกคนได้เข้าใจว่าโลกคือบ้านเดียวที่เรามีมันคือยานอวกาศลำเดียวที่บรรทุกมนุษย์ทั้งเผ่าพันธุ์เอาไว้และพวกเราทุกคนคือลูกเรือที่ต้องร่วมกันดูแลมันไม่ใช่เพียงผู้โดยสารที่นั่งรอปลายทางโดยไม่ทำอะไร นี่จึงไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าของนักบินอวกาศคนหนึ่งแต่คือสาระที่ทรงพลังที่สุดที่เขาอยากฝากถึงมนุษยชาติทั้งหมดว่าเราทุกคนต้องหันกลับมามองโลกด้วยสายตาใหม่ก่อนที่มันจะสายเกินไป ตอนที่ 1 ภาพลวงตาบนโลก บนพื้นโลกมนุษย์เราถูกหล่อหลอมให้เชื่อว่าตัวเองแตกต่างจากผู้อื่นเรามีเส้นแบ่งประเทศที่ขีดไว้บนแผนที่มีธงชาติที่บ่งบอกตัวตนมีศาสนาภาษาวัฒนธรรมและระบบการเมืองที่แตกต่างกันสิ่งเหล่านี้กลายเป็นเครื่องหมายแสดงเขตแดนและความเป็นเราจนบางครั้งเรายึดติดและใช้มันเป็นเหตุผลในการแยกตัวแบ่งฝักฝ่ายหรือแม้กระทั่งต่อสู้กัน แต่เมื่อรอนการาลอยอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติมองย้อนกลับมายังโลกเขากลับไม่เห็นเส้นแบ่งใดๆทั้งสิ้นสิ่งที่ปรากฏแก่สายตาของเขามีเพียงดาวเคราะห์ทรงกลมสีฟ้าที่เปล่งแสงสวยงามลอยอยู่ในความมืดมิดของจักรวาลมันเป็นภาพที่เรียบง่ายแต่กลับทรงพลังยิ่งกว่าคำพูดใดๆเพราะมันทำลายมายาคติที่เรายึดถือกันมานาน ภาพเส้นพรมแดนที่เราเห็นในแผนที่จริงๆแล้วเป็นเพียงเส้นที่มนุษย์สมมติขึ้นเพื่อแบ่งแยกดินแดนความแตกต่างด้านชาติพันธุ์หรือภาษาเป็นเพียงชั้นบางๆที่เราห่อหุ้มตัวเองไว้แต่จากอวกาศทุกสิ่งเหล่านี้หายไปหมดเหลือเพียงโลกหนึ่งเดียวโลกที่เราอาศัยร่วมกันโดยไม่มีการแบ่งแยกใดๆการานบอกว่าความจริงที่เห็นจากอวกาศนั้นทำให้เขาตระหนักว่าชีวิตของเราทุกคนเชื่อมโยงกันโดยตรงเราหายใจในอากาศเดียวกันใช้น้ำจากระบบเดียวกันและอยู่ภายใต้ชั้นบรรยากาศเดียวกันความแตกต่างที่เราสร้างขึ้นจึงเป็นเพียงภาพลวงตาของมุมมองบนพื้นโลกเท่านั้น ตอนที่ 2 ความเปราะบางของบ้านเรา เมื่อรอนการานมองออกไปจากหน้าต่างของสถานีอวกาศภาพที่สะกดสายตาที่สุดไม่ใช่เพียงโลกสีน้ำเงินที่เรืองรองแต่คือชั้นบรรยากาศที่บางเฉียบอย่างไม่น่าเชื่อมันปรากฏเป็นเส้นโค้งสีฟ้าอ่อนคั่นระหว่างโลกกับความมืดสนิทของจักรวาลคล้ายม่านบางๆที่ห่อหุ้มและปกป้องสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนดาวเคราะห์ดวงนี้ เขาอธิบายว่าเมื่อมองจากอวกาศชั้นบรรยากาศไม่ได้หนาทึบอย่างที่เราคิดแต่กลับเปราะบางราวกับแผ่นกระจกใสหากมันเสียหายเพียงเล็กน้อยโลกทั้งใบอาจไม่สามารถรองรับชีวิตได้อีกต่อไปภาพนั้นทำให้เขาตระหนักว่าเรากำลังฝากความอยู่รอดทั้งหมดไว้กับระบบที่บอบบางอย่างยิ่งและนี่คือเหตุผลที่มนุษย์ควรปกป้องมันให้มากกว่าที่เป็นอยู่ ไม่เพียงเท่านั้นการานยังได้เห็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ทั้งงดงามและทรงพลังพายุฟ้าผ่าที่แผ่ขยายทั่วพื้นผิวโลกดูราวกับแสงไฟสโตรบที่วูบวาบแสงเหนือที่เต้นระริกเหนือขั้วโลกเหมือนม่านพลังงานที่ไหลเวียนอยู่รอบดาวเคราะห์ภาพเหล่านี้สะกดใจเขาและในขณะเดียวกันก็ตอกย้ำว่าโลกของเรามีความสมดุลที่ละเอียดอ่อนสมดุลระหว่างพลังทำลายล้างกับความงดงามอันเปราะบาง เมื่อกลับมาสู่พื้นโลกการานจึงมองเห็นปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วยสายตาที่ต่างออกไปเขารู้ว่าการตัดไม้ทำลายป่าการเผาผลาญเชื้อเพลิงหรือการสร้างมลพิษไม่ใช่เพียงเรื่องเล็กน้อยที่อยู่ไกลตัวแต่คือการกระทำที่อาจทำลายกรอบป้องกันชีวิตของมนุษยชาติทั้งสิ้น ชั้นบรรยากาศที่เขาเห็นจากอวกาศไม่ใช่แค่เส้นขอบฟ้าที่สวยงามแต่มันคือผ้าห่มแห่งชีวิตที่ห่มคลุมโลกหากเรายังคงละเลยและทำลายมัน ผลลัพธ์สุดท้ายอาจไม่ใช่เพียงปัญหาโลกร้อนหรือภัยธรรมชาติที่รุนแรงขึ้นแต่คือการคุกคามต่อการอยู่รอดของมนุษย์ทั้งเผ่าพันธุ์ ตอนที่ 3 ความจริงที่เปลี่ยนชีวิต เมื่ออยู่ในอวกาศรอนการานไม่ได้เพียงแค่ทำภารกิจทางวิทยาศาสตร์แต่ยังได้เวลามากมายในการเฝ้ามองโลกจากหน้าต่างของสถานีอวกาศนานาชาติเขาบอกว่าทุกครั้งที่โลกหมุนผ่านสายตาเขาได้เห็นภาพที่สวยงามเกินคำบรรยายแต่สิ่งที่มากกว่านั้นคือความคิดที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในใจของเขา เขาตระหนักว่าปัญหาที่เรามักยกให้เป็นเรื่องใหญ่บนโลกไม่ว่าจะเป็นการถกเถียงทางการเมืองการแย่งชิงผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจหรือการแข่งขันทางอำนาจล้วนกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยจนน่าขันเมื่อเปรียบเทียบกับคำถามที่แท้จริงว่ามนุษย์จะรักษาโลกให้น่าอยู่ต่อไปได้หรือไม่ ในวงโคจรนั้นเขามองเห็นมนุษย์กว่า 7,000 ล้านคนอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์เดียวกันใช้ทรัพยากรจำกัดร่วมกันหายใจในอากาศเดียวกันแต่กลับเลือกใช้พลังส่วนใหญ่ไปกับการแบ่งแยกและต่อสู้กันเอง ความจริงนี้กระแทกใจเขาอย่างรุนแรงจนทำให้มุมมองต่อชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาล เขายังเล่าว่าจากอวกาศเราไม่เห็นกำแพงไม่เห็นเส้นแบ่งเขตแดนไม่เห็นว่าตรงไหนคือประเทศหนึ่งตรงไหนคืออีกประเทศหนึ่งสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงภาพสมมติบนกระดาษแผนที่เมื่อมองจากอวกาศมีเพียงโลกสีน้ำเงินหนึ่งเดียวไม่มีเราและเขามีเพียงเราที่เป็นมนุษย์สายพันธุ์เดียวกัน ความจริงที่เขาค้นพบคือมนุษย์ไม่ได้อยู่แยกจากกันแต่เชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออกปัญหาที่เกิดขึ้นในที่หนึ่งย่อมส่งผลไปถึงอีกที่หนึ่งและหากโลกเสื่อมโทรมมันจะไม่เลือกว่าจะทำร้ายใครก่อนหรือหลังทุกคนจะได้รับผลกระทบเหมือนกันหมด และนี่เองที่ทำให้เขาตั้งคำถามกับตัวเองว่าหากเราเห็นความจริงชัดเจนขนาดนี้ทำไมมนุษย์ส่วนใหญ่ยังคงใช้ชีวิตราวกับว่าโลกมีทรัพยากรไม่สิ้นสุดการอยู่บนอวกาศทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่มนุษย์ต้องการไม่ใช่แค่ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์หรือเศรษฐกิจแต่คือความตระหนักรู้ใหม่ว่าโลกคือบ้านที่เรามีเพียงหลังเดียวและเรากำลังเสี่ยงทำลายมันด้วยมือของเราเอง ตอนที่ 4 ลำดับความสำคัญที่กลับตาลปัตร ตลอดเวลาที่อยู่ในอวกาศรอนการานมีเวลาทบทวนสิ่งที่มนุษย์ให้คุณค่ามากที่สุดเขาพบว่าบนโลกเรามักจัดลำดับความสำคัญกลับด้านเกือบทั้งหมดเราใส่ใจเศรษฐกิจก่อนเรื่องอื่นเฝ้าวัดความสำเร็จจากการเติบโตของตัวเลขผลกำไรตลาดหุ้นหรือ GDP แต่แท้จริงแล้วสิ่งเหล่านี้คือเปลือกไม่ใช่แก่น การานอธิบายว่าลำดับที่ถูกต้องควรเป็นโลกสังคมเศรษฐกิจ 1. โลก หากโลกไม่มั่นคงไม่มีอากาศให้หายใจไม่มีน้ำสะอาดให้ดื่มไม่มีระบบนิเวศที่สมดุลมนุษย์จะไม่มีพื้นที่ให้สร้างสังคมใดๆได้เลยโลกจึงต้องมาก่อนทุกสิ่งเพราะนี่คือฐานรากของการมีชีวิต 2. สังคม เมื่อโลกยังคงอยู่เราจึงสามารถสร้างชุมชนและสังคมขึ้นมาด้วยความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนการร่วมมือและการอยู่ร่วมกันอย่างสงบคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์มีความหมายหากสังคมแตกสลายไม่ว่าจะมีเศรษฐกิจใหญ่โตเพียงใดก็ไม่อาจทำให้ชีวิตมนุษย์ดำเนินไปอย่างมีคุณค่าได้ 3. เศรษฐกิจ เศรษฐกิจเป็นเพียงเครื่องมือที่เราสร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกในการแลกเปลี่ยนและพัฒนาคุณภาพชีวิตแต่เมื่อเรายกมันขึ้นมาเหนือโลกและสังคมเศรษฐกิจก็กลายเป็นเหมือนเงาที่บดบังสิ่งสำคัญที่สุดและพาเราไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดเช่นการทำลายป่าเพื่อผลกำไรการเผาผลาญเชื้อเพลิงโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบหรือการแย่งชิงทรัพยากรโดยไม่มองถึงอนาคต เขาย้ำว่าการให้เศรษฐกิจมาก่อนคือการวางลำดับที่ผิด ซึ่งนำไปสู่หายนะในระยะยาวแต่หากเรายอมกลับมาจัดลำดับใหม่เริ่มจากปกป้องโลกสร้างสังคมที่เข้มแข็งและใช้เศรษฐกิจเป็นเครื่องมือรองโลกของเราก็จะยั่งยืนและมนุษย์ก็จะอยู่รอด นี่คือคำเตือนที่เรียบง่ายแต่แหลมคมราวกับเสียงสะท้อนจากอวกาศที่บอกว่าหากโลกพังสังคมก็ไม่มีและเศรษฐกิจก็ไม่เหลือ ตอนที่ 5 โลกคือยานอวกาศ รอนการานใช้คำเปรียบเปรยที่ทรงพลังและเข้าใจง่ายที่สุดเขาบอกว่าโลกของเราคือยานอวกาศลำหนึ่งลำเดียวที่ลอยอยู่ท่ามกลางจักรวาลอันกว้างใหญ่และสิ่งที่สำคัญคือพวกเราทุกคนคือลูกเรือไม่ใช่ผู้โดยสาร ลองจินตนาการถึงยานอวกาศจริงๆที่ถูกส่งออกไปในห้วงจักรวาลลูกเรือทุกคนต้องมีหน้าที่บางคนดูแลระบบพลังงานบางคนดูแลเส้นทางบางคนซ่อมบำรุงเครื่องจักรทุกคนต่างรู้ว่าหากใครสักคนละเลยหน้าที่หรือหากมีใครทำลายยานแม้เพียงเล็กน้อยความอยู่รอดของทั้งลำจะถูกคุกคามทันทีไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าไม่เกี่ยวกับฉันเพราะทุกคนอยู่บนยานลำเดียวกัน การานชี้ว่าโลกเองก็เป็นแบบนั้นมันคือยานที่ออกเดินทางโดยไม่มีสถานีเติมเชื้อเพลิงไม่มีอะไหล่สำรองไม่มีดวงดาวดวงที่สองให้เราอพยพไปง่ายๆทุกระบบที่ทำให้มนุษย์อยู่รอดตั้งแต่ป่าไม้มหาสมุทรไปจนถึงชั้นบรรยากาศล้วนทำหน้าที่เหมือนระบบควบคุมของยานอวกาศหากระบบใดเสียหายระบบทั้งหมดก็จะสั่นคลอน ความแตกต่างสำคัญระหว่างลูกเรือและผู้โดยสารอยู่ที่ความรับผิดชอบผู้โดยสารแค่นั่งรอถึงปลายทางไม่ต้องทำอะไรแต่ลูกเรือต้องลงมือต้องช่วยกันต้องรับผิดชอบต่อกันและกัน การานจึงอยากให้มนุษย์ตระหนักว่าเราไม่ใช่เพียงคนที่นั่งรอเวลาไปเรื่อยๆบนโลกแต่เราเป็นผู้ดูแลเป็นผู้รักษาและเป็นผู้มีส่วนร่วมในการพยานลำนี้ให้เดินทางต่อไปอย่างปลอดภัย และเมื่อมองจากอวกาศเขาย้ำว่ามันไม่มีใครสามารถแยกตัวออกไปได้จริงๆไม่มีประเทศไหนจะอยู่รอดได้เพียงลำพังหากยานเสียหายทุกคนก็จะเสียหายไปพร้อมกันความเข้าใจนี้เองคือสิ่งที่เขาหวังว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกจะได้สัมผัสด้วยตัวเองเพราะมันเปลี่ยนวิธีคิดและการใช้ชีวิตไปตลอดกาล ตอนที่ 6 ความจริงที่มองไม่เห็นจากอวกาศ เมื่อรอนการานโคจรรอบโลกหลายร้อยครั้งเขาสังเกตสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาหยุดนิ่งและทบทวนตัวเองอยู่เสมอจากอวกาศเขามองไม่เห็นสิ่งที่เรามักใช้เป็นเหตุผลในการแบ่งแยกกัน เขาไม่เห็นเส้นแบ่งพรมแดนที่ขีดไว้บนแผนที่ไม่เห็นกำแพงไม่เห็นรั้วไม่เห็นธงชาติที่โบกสะบัดไม่เห็นว่าส่วนไหนคือประเทศหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งคืออีกประเทศหนึ่งสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่มนุษย์สมมติขึ้นบนกระดาษหรือในความคิดเท่านั้น แต่เมื่อมองจากอวกาศโลกทั้งใบคือผืนเดียวกันผืนดินเชื่อมต่อกันด้วยภูเขาแม่น้ำและทะเลกว้างไม่มีเส้นที่แบ่งว่าใครคือเราและใครคือเขา การานบอกว่าภาพนั้นทำให้เขาตระหนักว่าความแตกต่างที่เรายึดถือกันทุกวันไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาภาษาหรือการเมืองแท้จริงแล้วเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยที่เราสร้างขึ้นเพื่อกำหนดอัตลักษณ์แต่ไม่ได้มีอยู่จริงในสายตาของจักรวาล เขาเล่าว่าขณะมองเห็นโลกหมุนช้าๆใต้ฝ่าเท้าเขารู้สึกว่ามนุษย์ทุกคนคือครอบครัวเดียวกันหายใจในอากาศเดียวกันและพึ่งพาระบบนิเวศเดียวกันไม่มีใครอยู่ลำพังแม้ว่าเราจะคิดว่าตัวเองถูกแบ่งด้วยเส้นเขตแดนหรือกำแพงแต่ความจริงคือเราทั้งหมดเชื่อมโยงกันโดยสิ้นเชิง สิ่งที่ไม่เห็นจากอวกาศคือสิ่งที่เรากำลังต่อสู้กันอยู่ทุกวันเราต่อสู้กันเรื่องอำนาจทั้งที่อำนาจไม่ปรากฏจากอวกาศเราสู้กันเพื่อแผ่นดินทั้งที่แผ่นดินเชื่อมถึงกันหมดเราแบ่งฝ่ายด้วยความเชื่อทั้งที่จากอวกาศความเชื่อเหล่านี้ไม่อาจมองเห็นได้เลย การมองไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีอยู่แต่เป็นเครื่องย้ำเตือนว่าความจริงที่แท้เราทุกคนอยู่บนดาวดวงเดียวกันและอนาคตของเราก็ผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง การานเชื่อว่าหากผู้คนบนโลกมีโอกาสได้เห็นภาพแบบที่เขาเห็นสักครั้งมุมมองและการตัดสินใจของพวกเขาจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเพราะจะเข้าใจว่าสิ่งที่แบ่งเราเป็นเพียงมายาแต่สิ่งที่เชื่อมเราไว้ด้วยกันคือความจริงแท้ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ตอนที่ 7 บทเรียนเพื่ออนาคต สิ่งที่รอนการานนำกลับมาสู่โลกไม่ได้มีเพียงภาพถ่ายสวยงามจากอวกาศแต่คือบทเรียนที่ล้ำค่าและเป็นคำเตือนสำหรับมนุษยชาติทั้งหมดเขาบอกว่าหากเรายังยึดติดอยู่กับภาพลวงตาของความแตกต่างหากเรายังจัดลำดับความสำคัญผิดโลกใบนี้อาจไม่สามารถรองรับชีวิตเราได้อีกต่อไป การานเน้นว่าบทเรียนที่แท้จริงคือความร่วมมือมนุษย์ทุกคนต้องมองตัวเองในฐานะลูกเรือร่วมกันของยานอวกาศชื่อว่าโลกเราไม่มีทางเลือกที่จะหลบหนีออกไปเราไม่มีดาวดวงที่สองให้ย้ายไปอาศัยหากโลกเสียหายนั่นหมายถึงการสูญเสียของเราทุกคน เขาเตือนว่าเราไม่อาจฝากอนาคตไว้กับการเมืองระหว่างประเทศที่แข่งขันกันเพียงเพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเราไม่อาจปล่อยให้เศรษฐกิจเติบโตโดยแลกกับการทำลายสิ่งแวดล้อมหรือให้สังคมล่มสลายเพราะความขัดแย้งภายในสิ่งเหล่านี้คือการขุดหลุมฝังตัวเองช้าๆโดยไม่รู้ตัว บทเรียนจากอวกาศจึงไม่ใช่เพียงปรากฏการณ์ความสวยงามแต่คือการเปลี่ยนวิธีคิดการานอยากให้ผู้คนเข้าใจว่าการตัดสินใจเล็กๆของแต่ละคนก็ส่งผลต่อโลกเช่นการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดการลดการปล่อยมลพิษการร่วมมือสร้างสังคมที่เป็นธรรมทุกการกระทำเล็กน้อยคือการซ่อมแซมยานอวกาศลำนี้ให้แข็งแรงขึ้น เขาทิ้งท้ายว่าหากเรามีความกล้าที่จะจัดลำดับใหม่ เริ่มจากโลกต่อด้วยสังคมแล้วค่อยใช้เศรษฐกิจเป็นเครื่องมือ เราจะสร้างอนาคตที่มั่นคงสำหรับคนรุ่นถัดไปได้ แต่ถ้าเรายังคงเลือกเดินเส้นทางเดิมโลกอาจกลายเป็นเพียงดาวดวงหนึ่งที่ไร้ชีวิตในห้วงจักรวาล และนี่คือสารที่เขาอยากส่งต่อให้มนุษย์ทุกคนบนโลกนั่นคือการมองเห็นความเป็นหนึ่งเดียว และใช้มันเป็นพลังขับเคลื่อนเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าสำหรับพวกเราทุกคน ตอนที่ 8 บทสรุปและสารที่ฝากถึงมนุษยชาติ หลังจากใช้เวลา 178 วันโคจรอยู่รอบโลก รอนการานกลับมาพร้อมกับสิ่งที่เขาเรียกว่า การตื่นรู้ มันไม่ใช่เพียงประสบการณ์ส่วนตัว แต่คือบทเรียนที่เขาอยากถ่ายทอดให้กับผู้คนทั้งโลก เขาอยากบอกเราว่าความจริงสูงสุดที่เห็นจากอวกาศก็คือมนุษย์ทุกคนอยู่ในบ้านเดียวกันบ้านที่ชื่อว่า โลก เขาเล่าว่าสิ่งที่แบ่งแยกเราทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นพรมแดนความเชื่อการเมืองหรือเศรษฐกิจล้วนเป็นเพียงเงาของมายาที่เราสร้างขึ้นเอง เมื่อมองจากอวกาศสิ่งเหล่านี้หายไปสิ้นเหลือเพียงดาวเคราะห์สีน้ำเงินกลมโตที่เปราะบางและสวยงามราวกับอัญมณีที่ลอยอยู่ในความมืดมิดของจักรวาล สารสำคัญที่เขาฝากไว้คือโลกใบนี้ไม่ใช่ที่พักชั่วคราว ที่เราจะใช้แล้วทิ้งมันคือยานอวกาศลำเดียวที่เรามีและพวกเราทุกคนคือ ลูกเรือที่ต้องทำงานร่วมกันไม่มีใครสามารถนั่งรอโดยไม่รับผิดชอบได้หากใครละเลยหน้าที่ของทั้งยานก็จะสั่นคลอน เขาอยากให้เราตระหนักว่าการรักษาโลกไม่ใช่ภารกิจของนักวิทยาศาสตร์หรือผู้นำประเทศเท่านั้น แต่เป็นภารกิจของมนุษย์ทุกคน เพราะทุกลมหายใจทุกหยดน้ำและทุกอาหารที่เรากินล้วนได้มาจากโลกเพียงใบเดียวนี้ การเพิกเฉยต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือการทำลายสิ่งแวดล้อมเท่ากับการเพิกเฉยต่อชีวิตของเราเองและคนรุ่นถัดไป ดังนั้นบทสรุปของการเดินทางครั้งนี้คือการปลุกให้มนุษย์หันกลับมามองโลกด้วยสายตาใหม่สายตาที่ไม่เห็นเส้นแบ่งแต่เห็นความเชื่อมโยงสายตาที่ไม่ยกเศรษฐกิจไว้เหนือทุกสิ่งแต่เห็นคุณค่าของโลกและสังคมก่อนสายตาที่ไม่รอให้ผู้อื่นลงมือแต่กล้าที่จะลงมือด้วยตนเอง สุดท้ายการานย้ำว่าหากเราสามารถเปลี่ยนวิธีคิดได้ตั้งแต่วันนี้มนุษยชาติยังมีโอกาสสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิม แต่ถ้าเรายังคงปล่อยให้ภาพลวงตาบนโลกครอบงำความจริงจากอวกาศก็อาจกลายเป็นคำเตือนครั้งสุดท้ายที่ไม่มีโอกาสแก้ไขอีกเลย โลกของเรานั้นงดงามและเปราะบางในเวลาเดียวกันจากอวกาศมันคืออัญมณีสีน้ำเงินที่ส่องแสงอยู่ท่ามกลางความมืดมิด แต่เมื่อกลับมาสู่พื้นดินมนุษย์กลับใช้ชีวิตราวกับว่าโลกนี้ไม่มีวันเสื่อมสลายเราแบ่งแยกกันด้วยพรมแดนและผลประโยชน์จนลืมความจริงที่ว่าทุกคนอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน สิ่งที่รอนการานได้เรียนรู้คือความจริงแท้ไม่ได้อยู่ที่เส้นแบ่งหรือเศรษฐกิจหากแต่อยู่ที่การรักษาโลกใบนี้ให้มั่นคงเพื่อให้สังคมดำรงอยู่และเพื่อให้เศรษฐกิจเป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของทุกคนไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด เราทุกคนคือลูกเรือของยานอวกาศชื่อว่าโลกและความอยู่รอดของยานลำนี้ขึ้นอยู่กับการที่ลูกเรือทุกคนลุกขึ้นมารับผิดชอบร่วมกันหากโลกเสียหายไม่มีใครรอดพ้นไม่ว่าจะร่ำรวยหรือยากจนไม่ว่าจะอยู่ประเทศใดหรือพูดภาษาอะไร นี่คือสารที่ส่งมาจากอวกาศสารที่ชัดเจนและไม่อาจปฏิเสธได้โลกของเราคือยานอวกาศลำเดียวที่มีและอนาคตของมนุษยชาติขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราทุกคนในวันนี้